สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เราได้รับมอบหมายงานใหม่มานะเป็นหินคอร์ส หน้าตักประมาณ9นิ้วนะครับ หินคอร์สใสนะฮะหินคอร์สจุยเจียนะครับ หินนี้จะแพงมากนะฮะแล้วก็แข็งมาก ลูกค้าสั่งทำด่วนนะหน้าตัก9นิ้ว เดี๋ยวรอปรับฐานกันนะฮะเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะเลือกสัดส่วนนะส่วนไหนเป็นส่วนหน้าหลัง คิดว่าด้านนี้คงจะเป็นข้างหลังฮะ เลือกที่ใสที่สุด ตรงนี้ประมาณนี้น่าจะอยู่ส่วนหัวและส่วนหน้า ครับรอติดตามกันนะครับ ตอนนี้หินคอร์สใสหินจุยเจียนะฮะ ตอนนี้ขึ้นรูปได้ขนาดนี้นะนี่ขนาด9นิ้วนะครับผม9นิ้ว เจ้าของขอด่วนนะครับงานนี้ขอด่วน หินนี้จะแพงนะครับจุยเจีย เอาใส่ ขั้นตอน ในการขึ้นรูปหยาบนะครับ และตอนนี้ก็ได้เวลา5 โมงเย็นแล้วครับ นี่นะพระอาทิตย์ส่อง พระอาทิตย์จะลับดอยแล้วครับ ไม่ใช่5 โมงเย็นนะตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะ ลืมดูนาฬิกาจะ6 โมงแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะฮะ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เริ่มงานวันใหม่นะฮะวันศุกร์ที่ 5 มีนานะครับ กับพระแก้วคอร์ส9 นิ้วนะฮะ หินนี้เหนียวมากเลยนะครับ แข็งและเหนียว แต่สวยนะครับ ใสเลย เดี๋ยวรอติดตาม ขั้นตอนต่อไปนะครับ มันทำยากก็ตรงที่มันใสนี่แหละครับมันมองทะลุใสเกินมันมองไม่เห็น นี่ถ้านี่แห้งนะฮะถ้าเจอน้ำมันจะใส แบบข้างบนหัวเนี่ยฮะเนี่ย จะใสทะลุอย่างนี้มองทะลุ สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ ตอนนี้ พระหินคอสหรือหินจุยเจียก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ รอส่งขัดเงานะอีกทีนะครับ ก้อนนี้ถือว่าใสนะสวยดีนะครับ ลูกค้าแจ้งมาด่วนนะตอนนี้เขาเร่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ ช่อง YouTube ต่อไป จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ติชมได้นะครับผม หรือว่าลูกค้าจะติดต่องานก็ 0655431923 นะครับ หรือจะเป็นทาง Facebook ก็ นิกรช่างแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ หรือท่านมีหินมาเองก็ได้นะครับ ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดนะครับว่า ท่านต้องการขนาดไหนหน้าตักเท่าไหร่หินอะไร เรามีหินพร้อมให้ท่านนะครับ แต่ช่วงนี้หินก็อาจจะแพงหน่อยเพราะว่าติด สถานการณ์โควิดนะฮะหิน ยังไม่สามารถนำเข้าจากต่างประเทศได้นะ ต้องใช้หินจำกัดที่มีอยู่ ตามโรงงานหินหรือว่า คนที่เขา เก็บไว้เยอะๆนะฮะเขามีทุนเยอะๆเขาซื้อทำองค์ใหญ่นะ เราก็ไปซื้อจากเขานะครับ โทรมาสอบถามปรึกษาราคากันได้นะครับ ว่าท่านต้องการแบบไหน สิงห์หนึ่งเชียงแสนฮะส่วนใหญ่ รองลงมาก็จะเป็นพระอุปคุต ขนาดต่างๆ7 นิ้ว9 นิ้ว12 นิ้ว สิ่งหนึ่งก็จะมี9 นิ้วขึ้นไปนะสิ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่นะฮะที่ลูกค้าสั่งทำ เป็นเลขมงคลนะฮะ9 นิ้วเลข9อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยฮะกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ